อะไรข้างนอกใช่ไหมฮะยาตัวนี้นะครับว่านสูตรหนึ่งจะช่วยกระชับช่องคลอด กระชับเนื้อตัวนะครับพวกท้องลายพวกนี้นะครับจะช่วยเน้นความสวยความงาม นะครับเน้นอึมนะครับตัวนี้เน้นความสวยความงามนะครับ ต่อไปก็จะเป็นยาน้ำว่านชักมดลูกสูตร2นะครับยาน้ำว่านชักมดลูกสูตร2จะช่วยในเรื่องของ สตรีที่หลังคลอดบุตรก็คือคนที่คลอดลูกใหม่ๆแทนการอยู่ไฟขับน้ำคาวปลาสตรีไม่มีน้ำนม นะครับคลอดลูกแล้วผอมแห้งแรงน้อยนะครับไม่มีน้ำนมมานะครับก็ให้ใช้ว่านสูตร2จะช่วยให้น้ำนมมานะครับตัวนี้ก็จะช่วยในเรื่องของแทนการอยู่ไฟแทนการอยู่ไฟมันก็จะขับน้ำคาวปลาทำให้มดลูกเข้าอู่เร็วขึ้นนะครับแต่สตรีทุกวันนี้ส่วนใหญ่ไม่ค่อยอยู่ไฟนะครับเพราะสตรีสมัยใหม่ใช่ไหมฮะอยู่ไฟไม่ไหวนะครับก็ให้ใช้ว่านสูตร2นะครับมันจะทำให้ หน้าท้องกระชับเข้ามานะครับแล้วก็คนที่มีปัญหาเกี่ยวกับมดลูกหย่อน นะครับมดลูกหย่อนก็คือจะปวดเสียวหน่วงท้องน้อยนะครับเวลายืนก็จะหน่วงฉี่ก็จะฉี่บ่อยนะครับนั่นคืออาการมดลูกหย่อนกินยาตัวนี้มันจะดึงกระชับกลับเข้ามานะครับแล้วคนที่มีปัญหาตกขาวนะครับตกขาวมีกลิ่น นะครับตกขาวมีกลิ่นนี่ก็อันตรายนะครับก็คือตัวนี้ก็จะช่วยได้นะครับแล้วก็คนที่เป็นซีสต์เป็นผังผืด มดลูกโต มดลูกอักเสบนะครับใช้ว่านสูตร2ตัวนี้เน้นการรักษานะครับทีนี้ส่วนใหญ่บางทีเรานำเสนอเขาแล้วเราไปเจอคนที่ผ่ามดลูกทิ้งนะครับคนที่ผ่ามดลูกทิ้งถามว่าจำเป็นต้องกินไหมยิ่งจำเป็นต้องกินเพราะว่าคนที่ไม่มีมดลูกเนี่ยนะครับมันจะมีปัญหาในเรื่องของฮอร์โมนเอสโตรเจนนะครับในตัวยาของว่านสูตร2มันจะมีฮอร์โมนเอสโตรเจนตามธรรมชาตินะครับมันจะช่วยนะครับเพิ่มฮอร์โมนเอสโตรเจนตามธรรมชาตินะครับผู้หญิงที่ไม่มีมดลูกนะครับอารมณ์ทางเพศก็จะไม่มีผิวจะแห้งจะแก่ง่ายใจช้าพูดมากปากร้ายจู้จี้ขี้บ่นที่เราว่านั่นแหละนะครับกินตัวนี้ก็จะกลับคืนมานะครับจะช่วยให้ ดีขึ้นนะครับผิวพรรณก็จะเปล่งปลั่งมีน้ำมีนวลถามว่าสวยไหมถามว่าอึมไหมอึมสวยแต่ไม่สู้สูตรหนึ่งนะครับตัวนี้เน้นการรักษานะครับทีนี้ก็จะมา เป็นตัวยาสตรีเบอร์2นะครับยาสตรีเบอร์2ก็จะมีสมุนไพรทั้งหมด109ชนิดนะครับตัวนี้จะเน้นไปที่ผู้หญิงที่เข้าสู่วัยทองผู้หญิงที่เข้าสู่วัยทองก็จะอายุประมาณ 40-45 ปีขึ้นไปจะ50 ปีที่เขาเรียกว่าเลือดจะไปลมจะมานะครับเมนจะหมดนะครับหงุดหงิดจู้จี้ขี้บ่นอะไรพวกนี้นะครับอารมณ์ทางเพศไม่มีนะ แล้วก็จะหนาวหนาวร้อนร้อนวูบวูบบ้านะครับนั่นคือเกี่ยวกับฮอร์โมนก็ให้ใช้สตรีเบอร์2ตัวนี้มันจะช่วยให้อารมณ์ทางเพศเขากลับคืนมานะครับแล้วก็ครอบครัวก็รักกันใช่ไหมฮะสามีสะกิดก็จะหือจะหาแหละทีแรกก็สามีสะกิดไม่หือไม่หาก็ใช้ตัวนี้จะช่วยได้นะครับก็สำหรับตัวนี้ก็จบนะครับสำหรับว่านชักมดลูกนะครับแล้วต่อไปก็ขอเชิญอาจารย์สุมาลีนะครับนามศรีคุณนะครับท่านเป็นพยาบาลวิชาชีพอยู่ที่โรงพยาบาลศูนย์ขอนแก่นนะครับขอเรียนเชิญท่านนะครับเสียงปรบมือให้ท่านด้วยครับ
เดี๋ยวดิฉันจะพูดเรื่องยาบำรุงนะคะจะพูดเร็วนิดนึงแล้วก็ไม่พูดยาวท่านจะได้ใจความค่อนข้างชัดนะคะ ยาบำรุงนี่ทานได้ทุกเพศทุกวัยประสงค์องค์พระเจ้าเด็กที่อยู่ในครรภ์ตั้งแต่5 เดือน เริ่มมีชีพจรเต้นเขาเรียกว่ามีการเต้นของเด็กนะคะ ให้ทานตั้งแต่